หนึ่งสมองสองมือสองตีนเหมือนกัน คนอื่นทำได้ฉันทำได้ วันนี้ที่หลาย ๆ คนยังมีชีวิตอยู่ที่เดิม ชีวิตไม่เปลี่ยนแปลง เพราะอะไรรู้ปะ เพราะว่า เขาอะ ชอบดูถูกตัวเอง คิดว่าฉันเป็นได้แค่นี้ ฉันทำได้แค่นี้ ฉันไม่ดีพอ ฉันไม่เก่งมากพอ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง กดตัวเอง ดูถูกตัวเองว่าเราไม่เก่งเราไม่สวย เราจะไม่มีทางพัฒนาตัวเองให้ดีกว่าเดิม สุดท้ายเราแม่งถามตัวเองว่าทำไมชีวิตฉันอยู่แบบนี้ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนใหม่ ฉันอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้ ทุกคนอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นแหละ แต่ กลับมาดูตัวเราก่อน หนึ่งสมองสองมือสองตีนเหมือนกัน คนอื่นทำได้ฉันทำได้ มีแค่คำเดียวว่าคนอื่นทำได้ฉันทำได้ แล้วลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเอง เรียนรู้ แต่กับบางคนมีสิ่งนี้แต่ไม่เห็นคุณค่ากับมัน แล้วก็ปิดหูปิดตาใส่มัน และสุดท้ายก็คือ อยู่ที่เดิม ในขณะที่บางคนแม่งเริ่มต้นไม่ได้เก่งเลยนะ แต่มันรู้ว่า มันทำได้ มันก็วิ่งใส่ จากไม่เก่ง มันทำเดี๋ยวมันเก่งเอง จากไม่รวย แต่มันทำไม่หยุดไม่หยุดทำมันยืนระยะเดี๋ยวแม่งรวยเอง กับไอคนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง คิดเยอะไม่ทำ แล้วมาถามว่าทำไมกูอยู่ที่เดิม มึงไม่ทำค่ะ